สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลิลิลูก้านะครับ supporter จากโซมะแฟมิเลียนะครับเป็น Ranger ตัวแจกฟรีจากโคโรโบ danmachi นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องนะครับลิลิลูก้าเนี่ยการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะประโยชน์เบื้องต้นนะสำหรับน้องลิลิลูก้านะครับก็คือทำ พี ร้อยนะครับสำหรับคนที่ทำไหวนะคือหลังๆมันก็ drop ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะแต่ก็สู้ๆนะสำหรับคนที่จะทำ พี ร้อยครับบางคนที่ทำเป็น Hyper Max นะครับบวก พี ร้อยนะครับก็เก็บสะสมเอาไว้สวยงามนะแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก พี ร้อยนะครับ อ่าต่อมาก็ตีบวกครับได้มาก็ตีบวกให้เป็นแปดดาว Master นะครับแล้วก็รับห้า Ruby อ่าจากนั้นก็สลับร่างเป็น Ultra ก่อนเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะรับกบดำ Ultra หนึ่งตัวในภารกิจนะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์เบื้องต้นนะอ่ะสุดท้ายนะครับเกิดเปิดไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะในโคโรโบรอบนี้นะครับ แล้วก็เล่น stage วิ่งด้วยนะครับเราก็จับน้องเนี่ยอ่ามาสองชุดนะครับทำเป็น Ultra หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ Hyper หนึ่งชุดเพื่อที่จะ buff คะแนนใน stage วิ่งนั่นเองนะอ่ะก็จะได้ buff คะแนนคูณสองไปนะครับ โอเคมาดู status แล้วก็การใช้งานกันนะครับคือหลังๆเนี่ยตัวแจกฟรีในโคโรโบเนี่ยมันก็พอจะมี skill ที่แบบใช้งานได้บ้างนะอ่าแต่บางตัวก็คือไม่ได้เรื่องนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะจริงๆก็ไม่อยากพูดมากครับเดี๋ยวผมจะโดนนะคือผมเนี่ยได้ไปพูดคุยกับ จี เอ็ม ไทยนะครับว่าทำไม Ranger บางตัวเนี่ยมันถึงแบบว่าออกแบบสวยงามมากแต่ skill คือไม่ได้เรื่องเลยครับมันไม่มี skill อะไรที่แบบพอจะใช้งานได้เลยครับโอ้โหปรากฏว่า จี เอ็ม ไทยบอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่มากเขาเคยบินนะครับบอกเลยว่า จี เอ็ม ไทยนี่สู้นะครับเพื่อพวกเรานะเหล่าประชา Line Ranger นะครับเขาเคยบินไปที่ญี่ปุ่นเลยนะครับเพื่อที่จะคุยกับทีมผู้พัฒนาอ่ะคือด้วยความที่ว่าทีมผู้พัฒนาเนี่ยมีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับเขาก็ต้องไปคุยกันนะว่าเฮ้ยทำไม Ranger บางตัวเนี่ยมันถึงแบบเฮ้ยออกแบบสวยงามนะแต่ skill คือไม่ได้เรื่องเลยนะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าบางตัวคือเขาไม่ได้ตั้งใจให้ทำมาเก่งเออเขาตั้งใจจะทำออกมาให้แบบว่าเก็บสะสมกันสวยงามนะโอ้โหคือไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กันต่อไปเอาหวังว่าปีหน้าเนี่ย Ranger นะครับตัวออกแบบสวยงามมันจะต้องแบบใช้งานได้บ้างนะครับไม่ใช่แบบทำมาทิ้งๆขว้างๆนะสวยงามอย่างเดียวบางคนเขาไม่เก็บนะมันรกคลังนะครับ เอาโอเคมาดูกันดีกว่านะครับก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังนะลิลิลูก้านะครับเป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับที่มีพลังเวทโจมตี เดิมนะครับ สองแสนห้าหมื่น นี่ไงต่ำเตี้ยเลียดินมากครับ max นี่ยังไม่ถึง ห้าแสนเลยนะครับมีแค่ สี่แสนแปดหมื่น เท่านั้นนะครับในส่วนของพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้โหยังไม่ถึงล้านแปดเลยนะอันนี้คือเทียบเคียงกับ Ranger status ประมาณแบบสักสามปีที่แล้วอะ่ะโอ้โหต่ำมากครับ max นี่คือสามล้านสามอ่ะทั้งพลังชีวิตแล้วก็เวทโจมตีเดิมก็ต่ำเตี้ยเรียดดินสุดๆนะครับ อ่ะแต่ในส่วนของพลังชีวิตนี่เอาจริงนะถ้า Ranger มีแฝงหลบเยอะๆเนี่ยมันมันก็ได้อยู่นะครับบางตัวพลังชีวิตเยอะเนี่ยแต่แบบไม่ค่อยจะหลบเลยเนี่ยก็ตายง่ายได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าการใส่เกียร์ก็ช่วยเหลือได้เยอะนะครับตัวนี้ยืนจุดสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับเคลื่อนที่หกสิบหกอ่ะอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าน้องแบกกระเป๋าใบใหญ่มากนะก็เลยเคลื่อนที่ช้าๆเลยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ไอ้ความเร็วในการโจมตีนะครับอ่ะก็ถือว่าประมาณหนึ่งนะครับ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra เก้า Hyper สิบสามนะครับ max ก็จะหารครึ่งนะครับและถ้า Ranger ถือว่ารอบนี้มันใช้เยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคือโดยปกติตัวแจกฟรีนี่แบบว่าใช้แร่เนี่ยจะไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับจะอยู่แบบ แปดร้อย เก้าร้อย นะรอบนี้นี่เกินมานิดนึงอาจจะก็ถือว่าได้อยู่นะครับ skill หนึ่งนะครับเป็นการ buff แต่ไม่ buff หน้าป้อมนะคือส่วนใหญ่ Ranger เนี่ยถ้าเป็นตัวที่ดีและเก่งเนี่ยมันจะ buff หน้าป้อมอ่ะถ้ามี skill buff นะมันก็จะ buff หน้าป้อมนะครับตัวไม่เก่งก็ไม่ buff หน้าป้อมนะอ่ะตัวนี้เป็นการ buff หลบหลีกแล้วก็หลบ skill นะครับกว้างสองร้อยห้าสิบจุดไม่ได้ buff หน้าป้อมนะ buff เมื่อยืนตำแหน่งนะครับ cooldown skill สิบสองวินะครับ skill สอง damage สิบหกเท่าโอ้โหคือเอานิ้วดีดหูยังแรงกว่าอีกนะสิบหกเท่านี่แบบว่าต่ำมากครับ hyper ยี่สิบเท่านะครับก็ค่าตีเวทเดิมมันต่ำมากนะครับ จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างลดอัตราการหลบ skill อันนี้คืออุตส่าห์พอจะหานะจุดที่มันใช้งานได้ครับ คือ skill สองก็กว้างสองร้อยห้าสิบจุดนะครับ cooldown skill ปกตินะ Ultra สิบสอง Hyper เก้านะครับคงจะใช้ในทาง buff หลบ skill ทีมแล้วก็ไปลดหลบ skill ศัตรูเออคงจะใช้ได้แค่นี้นะส่วน hyper นะครับ ต่อต้านไฟนรกนะก็พอโดนยิงลูกไฟมาก็จะมี barrier ขึ้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ การใส่เกียร์นะครับอ่ะเผื่อบางคนอยู่ลีกต่ำๆเลยต้องการเอามาทำ damage นะครับก็ไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับหรือว่าคทามนต์ดำก็ได้นะช่องกลางก็เป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดช่องสุดท้ายก็เป็นกระเป๋าออก skill ด้วยแล้วก็ได้หลบ skill ด้วยนะครับอ่ะอย่างตัวนี้ผมใส่ status นะครับก็จะเป็นหลบ skill เก้าสิบเอ็ด อ่ะประมาณนี้หรือจะใส่เป็นเกียร์ใส่ buff เลยก็ได้ตามที่บอกให้มัน buff นะครับหลบ skill ทีมนะครับแล้วก็ไปลดหลบ skill ศัตรูเอาแค่นั้นพอ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันที่ stage หลักดูก่อนครับว่า รูปแบบการออก skill เป็นยังไงบ้างนะครับ มีลดได้ยี่สิบเปอร์อ่ะก็เหลือเก้าศูนย์สี่นะครับอันนี้น้องก็จะค่อยๆกระดึบไปทีละนิดนะครับเนื่องจากว่ากระเป๋าเนี่ย ใบนี้ใหญ่กว่าตัวเองนะ skill หนึ่ง buff แล้ว skill สองอ่ะไม่ออกหายเงียบไปนะครับ นี่คืออุตส่าห์ใส่เกียร์ออก skill แล้วนะอ่ะมาดูตัวที่สองกันต่อครับ ยิงเข้าไปแล้วโอ้โหยิงไวนะ เฮ้ยถือว่ายิงไวอยู่เหมือนกันโอ้โหผิดกับตัวที่เราแบบคาดหวังนะครับ คือ Ranger เนี่ยอย่างที่บอกเวลาผมทำคลิปทดสอบนะครับโอ้โหนี่มีดราม่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน เนี่ย damage skill ก็แบบทีละจึงทีละจึงนะเพราะว่า damage skill เบานะครับค่าตีเวทเดิมก็ ต่ำมากนะครับโอ้โหสวยงามนะ buff สวยงามนะครับร่ายเวทยิง damage skill ไวนะครับ โอ้เสียดายอยู่เหมือนกันคือให้มันเพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยมี skill buff buff นี่ถือว่าเจ๋งแล้วนะหลบ skill นะครับแล้วก็ลดหลบ skill ถ้าเกิดให้มันยิงแรงกว่านี้สักนิดนึงเนี่ยผมว่า มันน่าจะเจ๋งกว่านี้อยู่เหมือนกันนะโอ้เสียดายอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวตีกับตัวที่เป็นดราม่าเลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปฉบับเต็มอีกหนึ่งคลิปนะครับตัว ไอ นะครับกับตัวของเบลนะครับสองตัวนี้นี่เป็นดราม่ากันอยู่นะครับว่าเฮ้ยทำไมมันดูแย่เหลือเกินนะอันนี้ผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามี bug หรือเปล่านะครับ เอ่อเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวลองมาตีดูครับ กับ ไอซ์ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าไม้มาเจอน้ำนะครับไม้ได้เปรียบน้ำนะครับแต่เมื่อตีกันเนี่ยอ่าผมต้องบอกแบบนี้ว่า Ranger บางตัวเนี่ย skill มันไม่แม่นเลยนะครับในคลิปรีวิวนะครับบอกก่อนนะคือบางคนโอ้โหถามมาเยอะเหลือเกินนะพี่ทำไมไม่กดขีปนาวุธช่วยมันก็แพ้สิมันไม่ใช่คลิป battle ฉบับเต็มนะครับผมต้องการที่จะทดสอบให้ดูว่า Ranger เนี่ยมันมีความเปราะบางหรือเปล่านะครับอ่าทดสอบว่า skill มันแม่นยำแค่ไหนนะครับ แล้วก็ท่าร่ายเวทดูว่าช้าหรือไวมันเป็นประเด็นหลักนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคือเขาอาจจะไม่มีนะครับแล้วก็อยากจะเห็นในคลิปรีวิวว่าตัวมันเนี่ย ใช้งานเป็นยังไงบ้างอ่าบางคนเนี่ยกำกบดำไว้ยี่สิบตัวเนี่ยเขาก็ต้องการเลือกปั้นตัวที่ถูกต้องนะครับตัวที่แบบว่าปั้นแล้วแบบมันช่วยทีมได้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยในคลิปทดสอบผมก็จะทดสอบจริงๆนะเราไม่ได้แบบทำคลิป battle นะครับ คือผมก็จะไม่ได้รัวขีปนาวุธอะไรมากมายนะครับคือแค่ดูว่า อ่าเขาเนี่ยยิงแม่นไหมนะครับอ่ะอย่างนี้เนี่ย ถ้าเขาชนะทางนะครับ ก็ยิงไม่ค่อยจะเข้านะครับ อ่ะมียิงเข้าบ้างอ่ะมียิงเข้าบ้างนะครับเพราะว่าเป็นธาตุชนะทางนะคือ Ranger บางตัวเนี่ยบางทีธาตุแพ้ทางแต่ skill นี่คือแม่นยับเลยนะครับอย่างเช่นเมลิโอดัสอย่างนี้นะครับโอ้ stun พี่ stun ทุกธาตุเลยครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวเจ๋งมาก โอ้นี่อายนี่แบบว่า น่าอายจริงๆนะเราดูครับเผื่อจะมีการ buff เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมทำคลิปทดสอบให้ดูคือผมจะบอกตรงๆเลยว่ามีข้อดีตรงไหนบ้างข้อเสียมีตรงไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะ ประมวลผลกันเราเองนะว่าเราจะเอามันเนี่ยไปใช้ทำอะไรได้บ้างอันนี้ก็อาจทดสอบให้ดูตัวฟรีนะลิลิลูก้านะครับก็ตามที่เห็นนั่นแหละ โอ้เรียกได้ว่าไม่ไหวจะเคลียร์อยู่เหมือนกันนะ ก็เก็บเอาไว้ทำพีร้อยแล้วกันนะ อ่าส่วนของไอกับเบลเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมจะทดสอบแบบชัดๆเลยว่ามันพอจะมีแบบข้อดีตรงไหนข้อเสียตรงไหนจริงๆเบลนี่ผมชอบนะ อ่า reset นี่คือ ยังไงมันก็สำคัญอะ คือบางคนต้องการ damage แล้วก็ stun จากตัวเบลด้วยไงก็เลยคาดหวังอ่ะผมเข้าใจนะครับบางคนคืออาจจะชื่นชอบ นะครับตัวละครเป็นพิเศษนะครับก็คาดหวังนะว่ามันจะต้องเก่งนะครับ แต่บางทีมันก็ไม่ได้อย่างที่คิดนะอัตราที่บอกนะครับ เรื่องเล่าสู่กันฟังนะ เออพูดมากไม่ได้นะครับอันนี้วันนี้ผมก็ใช้ตัว ดาวินชีนะครับมาช่วยก๊อป อ่ะของฝั่งนักก๊อปเลยครับ โอเคนี่อยู่หน้าป้อมแบบนี้นะครับ อ่ะให้ buff นะครับ buff หลบ skill กันหน้าป้อมแล้วก็ให้ศัตรูลดหลบ skill แล้วเราก็ก๊อปปี้เข้ามา นี่แล้วดูนะตัวทนายครับ stun ไว้นู่นเลยครับ นี่ stun หน้าป้อมนู่นเลยเนี่ยสุดนะ อ่าได้อยู่ได้อยู่คือ Ranger บางตัวเนี่ยต่อสู้กับคนอื่นนะครับแพ้หมดเลยก็มีหลายตัวนะครับแต่มันเก่งเมื่ออยู่เป็นทีมเพราะว่าตัวมันเก่ง แต่ว่ามันอาจจะต้องอาศัยเพื่อนๆเนี่ยป้องกันสักนิดนึง อย่างที่บอกว่าบางตัวเนี่ยมันออก skill buff มากเกินไปสำหรับบางตัวที่แบบครึ่งหนึ่งเป็น buff ครึ่งหนึ่งเป็น damage skill อย่างนี้นะครับดันไปออก buff ซะเยอะเนี่ยพอมันยิงไม่ได้เนี่ย battle สู้ใครไม่ได้เลยนะแต่พออยู่เป็นทีมนะครับพอมีคนช่วยป้องกันเขาเนี่ยให้เขาพอจะออกอีกฝั่ง skill ได้อะฝั่ง damage skill อะไรประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ดีมากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยในคลิป battle หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็ดูเอาดูประโยชน์แล้วกันนะว่าเราเห็นประโยชน์จากตรงไหนได้บ้างนะครับว่า Ranger เนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนเมื่อต่อสู้กันแล้วเป็นยังไงนะครับ เรื่องของธาตุเรื่องของสายค่อนข้างจะมีผลนะ อาจจะมีคนบอกว่าพี่เอาเบลมาตีกับดัตหน่อยนะครับคือเบลเนี่ยมันออก buff เยอะนะครับเมลิโอดัสนี่คือทางถึกนะตายแล้วฟื้นด้วยนะครับ stun ยิกยิกนะครับ คือมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเบลเนี่ยอาจจะยิงเข้ายากนะครับแม้ว่าธาตุจะชนะทางนะเพราะว่ายิงน้อยนะครับ ยิงน้อยยิงไม่เข้าอ่าหรืออาจจะเข้าแต่ว่าดัตตายแล้วฟื้นนะครับแล้วเมื่อดัตวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเนี่ยขีปนาวุธมันก็จะมีผลนะครับไม่ใช่ไม่มีผลนะมีผลนะครับ อ่าแต่ว่าคลิปทดสอบอย่างที่ผมบอกผมทดสอบให้ดูว่ามันเปราะไหมก็เลยไม่ได้กด ให้ดูนะครับ อ่าเมื่อ ดัตวิ่งเข้ามาอย่างนี้นะครับ วิ่งเข้ามาตัวเองก็ถึกอยู่แล้วด้วยกว่าจะตายก็ใช้เวลานานนะครับตายก็ตายแล้วฟื้นนะครับบางทีเบลก็อาจจะแพ้นะครับเพราะว่าโดนขีปนาวุธเพราะว่าก็สายว่องไวนะครับก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม Ranger เปราะบางบางตัวนี่ถือว่าเปราะบางนะ บางตัวก็หลบยิกยิกนะครับอ่ะก็ไม่เหมือนกันนะก็อย่างที่บอกแต่ละตัวต้องมีการทดสอบจริงจังโอ้ดีแถวนี้ทำไมเจอคนไทยเยอะเหลือเกินครับอ่ะเดี๋ยวขอตีสักสองสามตาดูแล้วกันนะเพื่อที่จะดูว่า มันจะนะช่วยทีมอะไรได้บ้างไหมนะครับ รอบนี้เสียดายผมไม่มีเวลาเล่นนะตั้งแต่เปิดมานะครับถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่น stage พิเศษเลยนะครับทุก ไอ ดี เลยนะไม่ได้เล่นเลยครับอันนี้ผมไปเก็บจาก stage วิ่งนะ เออผมไปวิ่งมานะครับแล้วก็เอาน้องครับลิลิลูก้านะครับมา ทำรีวิวให้ดูครับ ก็นั่นแหละออกแบบสวยงามนะครับ skill หนึ่ง buff น่ารักนะครับ buff ไวเลยทีเดียวแต่ไม่ได้ buff หน้าป้อมนะครับ skill สอง damage ร่ายเวทไวนะครับยิงสวยงามนะครับ โอ้โหแต่ status นี้แบบว่าต่ำเตี้ยเรียดดินมากๆไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ นี่เมื่อเทียบกับ Ranger ตัวเก่าๆอย่างทนายนะครับมีคนบอกว่าอวยเหลือเกินนะครับ คือมันก็ตามที่เห็นนะ มันก็จะมีช่วงที่ stun ไม่ติดทนายนี่ผมไม่ได้เอามาทำ damage นะครับทนายนี่ผมเอามาทำ stun นะครับคือ stun หรือเปลี่ยนร่างนะครับเมื่อมันใช้ประโยชน์ได้ดีมันจะหยุดยั้งศัตรูครับคือหยุดยั้งให้ศัตรูเนี่ยหยุดการออก skill ครับ อ่าตีธรรมดาก็ไม่ตี buff ก็ไม่ buff นะครับคือพอหยุดยั้งได้เนี่ยมันก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยก่อร่างสร้างตัวนะครับได้ดียิ่งขึ้นอ่าฉะนั้นเนี่ย วันนี้ลงคลิป stage หลักไประดับยากไปดูตัวป่วนมันมีประโยชน์เพราะว่าเมื่อมันหยุดยั้งศัตรูได้เนี่ย มันก็จะทำให้ ทีมเราสร้างทีมได้ง่ายขึ้นแต่ความสามารถจะยังติดอยู่นะไม่ว่าจะโดน stun โดนเปลี่ยนร่างนะครับความสามารถ hyper จะยังคงอยู่นะครับต้องให้มันตายไปเท่านั้นนะความสามารถ hyper ถึงจะ หายไปนะครับ อันนี้มาตีกัน รอบสุดท้าย ก็ได้อยู่นิดนึง เออคือเอาจริงๆเนี่ยมันเอามาสู้ตัวปกตินะครับที่เปิดในกาชาไม่ได้หรอกโดยเฉพาะตัวดีๆนะแต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับตัวแบบอย่างบลูมูนอย่างนี้เออก็ไม่แน่นะมันก็จะแบบพอได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะทีมนี้โหดเหลือเกินนะครับ เออเพชรหนึ่งตรงนี้นี่แบบว่าถือว่าค่อนข้างจะ โหดมากๆนะเพราะทีมนี้โหดมากอ่ะเราต้องทดสอบให้ดูนะครับว่า มันจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนเออถ้าแพ้ก็แสดงว่า อย่าไปใช้มันเลย เก็บเอาไว้ในคลังนะครับทำเป็น พี ร้อยนะครับ อ่ะถ้าทำไม่ไหวก็เก็บเอาไว้ดูเล่นนะ คือตัวที่มันแบบไม่เก่งเลยตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ยากมากนะครับยกเว้นว่าพอจะมี skill อะไรบ้างเนี่ยที่แบบใช้งานดีแล้วก็อาจจะติดแค่ว่าความแม่นยำมันน้อยนะครับ อ่าถ้าความแม่นยำมันน้อยไม่แน่นะวันหนึ่งอยู่ดีมันอาจจะมีการ buff ขึ้นมานะครับข้อมูลมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับแต่ส่วนใหญ่ตัวที่ออกมาเก่งแล้วเนี่ยมักจะเก่ง คือฝังใน ดี เอ็น เอ อ่ะเช่นพวก skill แม่นพิเศษอย่างนี้นะครับตายยากพิเศษพวกนี้มันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ เลยนะครับมันจะโดน nerf ยากมากโดน nerf แล้วก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิม อ่าหลายตัวไม่ต้องพูดถึงนะ ตัวที่เขาจะใช้กันเนี่ย เนี่ยซากุรงซากุระนะครับไทกะเมริโอดัสนะครับนี่พวกนี้ แจ่มโพดนะครับ เนี่ยทนายอย่างนี้นะครับ ดี เอ็น เอ ของเขาคือการ stun ในกลุ่มหลังนะครับ จากหน้าป้อมฝั่งเราไปสุดป้อมฝั่งเขานะครับ แต่ว่าความแม่นยำมันอยู่ที่อยู่ที่ patch นะครับ ช่วงไหนใช้ไม่ได้ผมก็ไม่ใช้นะ มันก็ใช้ไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าช่วงไหนใช้ดีก็ มันช่วยนะในเกมนั่นเองนะครับ แต่เกมตั้งรับผมไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเปราะบางครับ เดี๋ยวปล่อยออกมาตายก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะ โอเค วันนี้มารีวิวกันประมาณนี้ครับ อ่ารวมถึงเรื่องเล่าสู่กันฟังนะ เออว่าแบบ Ranger เนี่ยรอดูนะ ปีหน้าผมว่าก็น่าจะมีความบันเทิงนะครับ มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรเยอะกว่าปีนี้นะครับ ปีนี้ผมว่ามันก็ดีแล้วล่ะ แต่ปีหน้าอยากให้ดีกว่านี้นะครับอ่ะบทสรุปลิลิลูก้านะครับ ก็เก็บดองเอาไว้ในคลังสวยงามนะครับทำ พี ร้อยเอามาเล่นนะครับ ใน stage ทั่วๆไปนะครับ ก็ได้อยู่นะ แต่การใช้งานจริงก็ตามที่เห็นครับ status ต่ำเกินไปนะครับ คือเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ถ้าแบบ ให้ skill มันดีๆสักนิดนึง เออ damage ทะลุอมตะอ่ะให้มันแรงกว่านี้อีกสักนิดนึงนะ skill buff หน้าป้อมซะหน่อยโหยมันก็แบบว่าเป็นตัวที่รีบกันปั้น hyper max เลยนะ แต่พอมาเป็นแบบนี้ก็อ่ะตามที่เห็นแล้วกันนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ